วันนี้เราพามารีวิวแปลงกข85นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราพามาดูว่าลักษณะกข85เนี่ยเป็นข้าวแข็งทรงกอตั้งแล้วใบธงตั้ง ลักษณะคอรวงของเขาเนี่ยจะเขาเรียกว่าคอรวงออกมาประมาณ 1 นิ้วไม่เกิน จากการที่ผ่านหน้าหนาวมาแล้วเนี่ยข้าวได้ลักษณะนี้ คือต้องบอกว่าเป็นข้าวที่ทนหนาวพอสมควร แล้วระแงะของเขาเนี่ยคือถามว่าถี่ไหมก็ปานกลาง แต่เม็ดของเขาเนี่ยมีน้ำหนักที่ดีแล้วก็เต็มเม็ด เดี๋ยวเราซูมดูใกล้ๆนะคะ อันนี้แปลงอยู่ข้างหลัง แปลงอยู่ข้างหลัง อันนี้คือเราได้สายพันธุ์หลักมาเนาะ เราได้พันธุ์หลักมาลงเพื่อที่จะต่อไปขยายในอนาคต คือ ข้อดีอยู่อย่างของกข85นะคะ เป็นข้าวแข็งแล้วสามารถทำเป็นข้าวแกงได้ และอีกอย่างหนึ่งลักษณะของเขาเนี่ยจะคล้ายๆ ข้าวชัยนาทหนึ่งที่มีอะมิโลสและสามารถเนี่ยไปทำแปรรูปได้อีกหลายอย่างที่คล้ายๆชัยนาทหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูใกล้ๆของลักษณะ คือถ้าไปอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยใบธงอ่ะเขาจะกว้าง ลักษณะใบธงกว้างการรับสารอาหารของกข85เนี่ยจะได้ดีอยู่เสมอ และอีกอย่างเวลาออกรวงเนี่ยเขาจะออกอยู่ใต้ใบนิดนึงทำให้เวลาจะเป็นหมอกหรือจะเป็นฝนหรือเป็นละอองเข้ามาเนี่ยหรือการออกรวงเนี่ยคือเกสรเขาก็จะไม่ร่วง แล้วเม็ดเขาก็จะไม่ดำอันนี้นะคะเป็นข้าวแห่งอนาคตแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์ทั้งเรื่องของอายุ ถ้าเป็นนาหวานเนี่ยอายุที่จะอยู่ 105 วันถึง 110 วัน แต่ถ้าเป็นนาปักดำเนี่ยเราก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเราจะนับจากวันที่เราเพาะกล้าหรือว่านับจากวันปักดำนะคะ แต่ที่แน่ๆ อันนี้เป็นข้าวแห่งอนาคตแน่นอนค่ะ มาดูรวงใกล้ๆดีกว่าค่ะ ว่าโดยรอบเนี่ยของเขาเนี่ยดีแค่ไหน อันนี้นะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลนางลือนะคะ อยู่ที่จังหวัดชัยนาท ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยค่ะ มีทั้งแปลงกข85 8741กข61นะคะ ถ้าสนใจเนี่ยเราสามารถติดต่อเข้ามาหากันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ